สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสของเราเท่ EP ที่ 219 นะครับผมก็สำหรับ EP นี้นะครับทุกคนพี่จะเป็นแรงแกนปลอมตัวเป็นผู้หญิง ไปปักธงในโซนฟรีสไตล์นั่นเองนะครับซึ่งสำหรับ EP นี้ครับจะแต่งตัวตามนี้ไปเลย ก็จะเป็นชุดผู้หญิงสายเติมตามนี้นะครับทุกชิ้นนะครับจะเป็นชุด EVO หมดเลยนะครับทุกคนและก็สำหรับวันนี้ครับไปแบบแรงแกนเช่นเคยตามนี้นะครับและก็สำหรับวันนี้พี่ก็เปลี่ยนชื่อแล้วนะครับทุกคนเป็นยองยองเยครับและก็ตอนนี้ก็อยู่แรงแกน 5 ดาว แต้ม 1604 นะครับตามนี้เลย และก็สำหรับวันนี้ครับเซตการแต่งตัวก็จะมีตามนี้นะครับทุกคนจะเป็นทรงผมบันนี่ครับและก็จะเป็นแว่นตาสีขาว และก็จะเป็นลายเพนหน้าซาคุครับและก็จะเป็นสักทอง และก็จะเป็นกระโปรงเมคาอัคคีครับและก็จะเป็นรองเท้าพีเคนะครับตามนี้เลย ทุกชิ้นนะครับจะเป็นชุด EVO ที่แพงที่สุดหมดเลยนะครับและก็สำหรับวันนี้ครับท่าทางก็จะมีตามนี้นะครับทุกคนจะเป็นท่าปักธงครับและก็ท่าถ่ายแรงแกน และก็จะเป็นท่าให้หัวใจครับสำหรับท่านี้ครับเอาไว้จีบผู้บ่าวนะครับทุกคน และก็จะเป็นท่า XM8 และก็ลูกซองมังกรครับสำหรับท่า skin ปืนครับก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับทุกคน และก็ MP40 ครับและก็ท่าสกาครับผม และก็ปิดท้ายด้วยท่า AK มังกรนะครับตามนี้เลย และก็ครับสำหรับคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเข้าโซนไปปักธงกันเลยดีกว่าครับไปเลยครับผม let's go ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในโซนแล้วนะครับ ห้องนี้ครับคนเยอะมากตอนนี้คนในห้อง 18 คน และก็รู้สึกว่าห้องนี้ครับจะมีแต่สายเติมนะครับทุกคน และก็ตรงนู้นครับมีคนปักธงด้วยนะครับ และก็รู้สึกว่าสาวๆห้องนี้ครับจะมีแต่แบบว่าบึ้มบั้มซัมเบ้กันทั้งนั้นเลยนะครับ ทุกคนดูดิอย่างเฟี้ยวครับ และก็ครับกด AK มังกรไปครับจัดไปหนึ่งทีเฟี้ยวๆขอแอคหน่อยละกันนะครับทุกคน และก็ครับตามด้วยท่าสกาครับผมจัดไปอ้าวกดไม่ติดครับผมกดใหม่ครับนี่นะครับผมเฟี้ยวเกิน น้องชายด้านหน้าผมครับชื่ออะไรเนี่ย ไก่ต๊อกโนหนึ่งคุ้นๆนะครับทุกคน และก็ครับ MP40 ไปหนึ่งดอก และก็ผู้สาวคนนู้นครับบึ้มบั้มซัมเบ้ครับผมยืนแอคอยู่ด้วยครับดูชื่อหน่อยครับชื่ออะไรเนี่ยสปิริตเหรอ น่าจะใช่เฮ้ยไม่ใช่ดิสปรินนะครับทุกคนโอ้โหสปิริตเฉย และก็ครับท่า XM8 อีกทีนึงครับผมจัดแปนนี่นะครับผมมาครับทุกคนเดี๋ยวเราปักธงแอคดีกว่าครับมาครับ 1 2 3
And I ain't singing hallelujah. I don't know how to get back to ya. Didn't I wanna fall out to ya, but I guess.
และก็ครับถ่ายแรงแกนไปหนึ่งทีเฟี้ยวๆนี่ครับผมโอ้โหหล่อเท่เกิน และก็ครับปักธงไปอีกทีนึงครับผมนี่ตึงๆเลยนะครับทุกคนคนนู้นบอกว่าธงผมธงผมเจเคเอาเลยยกให้ยกให้ และก็ครับถ่ายแรงแกนไปรัวๆนี้นะครับผมถ่ายแบบว่าไม่เคยขึ้นแรงแกนนะครับทุกคนโอ้โหเกินไป และก็ครับลูกศรมังกรอีกทีนึงครับน้องสาวคนนี้ครับมาให้หัวใจผมด้วยครับชื่อปารีสครับให้หัวใจน้องไปหนึ่งทีอ้าวน้องวิ่งไปแล้วครับทุกคนโอ้โหและคือคนนี้ครับเข้ามาปู้ยี่ปู้ยำผมครับทุกคนดูชื่อหน่อยชื่ออะไรเนี่ยนาย อ่านไม่ออกครับทุกคนน่าจะเป็นคนลาวนะครับให้หัวใจไปหนึ่งทีนี่นะครับผมคนลาวน่ารักนะครับและก็ครับกดอีโมจิหัวใจไปหนึ่งดอกและก็ครับถ่ายแรงแกนอีกทีหนึ่งนี่นะครับผมโอ้โหตึงเกินตึงกว่านี้ครับไม่มีอีกแล้วครับขอ add สาวหน่อยละกันนะครับทุกคนแม่ add สาวระยะไกลอุ้ยทุกคน add ผิดโอ้โหเขาแบบว่ารักโบ๊ทอะครับทุกคนโอ้โหไอ้ท็อปไม่อยากแบบว่าไปยุ่งกับเมียชาวบ้านครับผมกลัวผมชนะไงนะครับทุกคนโอเคครับทุกคนห้องนี้ครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องกันดีกว่าครับทุกคนไปครับทุกคนเปลี่ยนห้องกันปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในโซนแล้วนะครับห้องนี้ครับคนเยอะมากตอนนี้คนในห้อง18คนและก็รู้สึกว่าห้องนี้ครับจะมีแต่คนตึงๆนะครับทุกคนและก็ห้องนี้ครับมีแต่สาวบึ้มบัมซัมเบ้นะครับดูดิอย่างเฟี้ยวครับและก็ผู้บ่าวคนนี้ครับมาย่อกับผมด้วยครับให้หัวใจไปครับจัดไปหนึ่งทีนั่นแน่เอาว่ะน่ารักเกินสวยมากมั้งนะเราอะเชดเคเดี๋ยวเขาว่าผมเฉยเลยอะทุกคนดูดิเฮ้ยเดี๋ยวเปิดมาก็เสียมารยาทเลยนะครับแล้วก็ครับพิมพ์ไปครับสวยอยู่แล้ว สวยอยู่แล้วคิดว่าน่ารักหรอเชดเคเอาว่ะถ้ากูไม่น่ารักมึงคงไม่มาย่อกับกูหรอกบักปลอบแล้วก็ครับกดท่า XM8 ไปครับจัดไปหนึ่งทีปาดหน้าแม่งเลยครับทุกคนโอ้โหเสียมารยาทเกินคนนี้นะครับชื่ออะไรเนี่ยดูชื่อหน่อยนะครับสภาพโอ้โหสลาตันเชดเคเอาว่ะ โอ้โหเอาว่ะถ่ายแรงแกนทุยแรงแกนกับผีดิแรงแดงครับทุกคนถ่ายแรงแกนส่วนหน้าแม่งไปครับจัดไปหนึ่งทีนี่นะครับทุกคนแล้วก็ครับท่าสกาไป จัดไปครับทุกคนแล้วคือมันแอคใส่ผมด้วยครับตอนนี้แล้วก็ครับ MP40 ไป จัดไปครับผมหนึ่งทีผัวแบกกดถ่ายหน่อยเชดเคเอาว่ะถ่ายแรงใส่หน้าแม่งไปรัวๆครับทุกคนนี่จัดไปรัวๆแล้วก็ครับรัวๆครับผม โอ้โหเกินไปด่าผมผัวแบกพุ่นนะ อะไรของมันวะทุกคนแม่เกินผมบอกเลยเกินตอนแรกมันมาย่อกับผมนะครับทุกคนดูทรงจะจีบผมนะครับแล้วคือผมวิ่งออกตัวมาเลยคิดว่าผมแบบยังไงก็ไม่รู้นะครับทุกคนเชดเคกูก็มีเอาดิกูก็มีอ่ะกูก็มีนี่เอาดิกูก็มีเอาดิมาให้หมดครับมาให้หมดสุดอัพเปล่าสงสัยน้องเขาคงจะไม่สุดนะครับทุกคนแล้วก็ครับปาดหน้าไปหนึ่งดอกแล้วก็ครับถ่ายแรงแกนไปแล้วก็ถามก่อน ขาดความอบอุ่นหรอจัดไปครับผมเฟี้ยว จุกครับผมคำนี้จุกมาครับทุกคนเดี๋ยวเราปักธงใส่หน้าแม่งเลยดีกว่าครับมาครับ1 2 3
I'm just tryna ball while you blowing on my phone. Yeah, I'm doing me.
แล้วก็ครับถ่ายแรงแกนใส่หน้าไปหนึ่งทีเฟี้ยวๆแล้วก็คนนู้นครับเขาเป็นโปรนะครับทุกคนดูดิเขากดท่าใหม่ครับทั้งที่มันยังไม่เข้าเซิร์ฟเนาะชื่ออะไรเนี่ย MNJ TV เฉยเกินไปเมื่อกี้มันว่าอะไรผมนะอ่านไม่ทันครับทุกคนแล้วก็ครับถ่ายแรงแกนสวนหน้าไปรัวๆรัวๆครับผมรัวๆนี่เชดเคเอาว่ะมีการปักธงปลอมใส่ผมด้วยครับ ผัวเล่นทำทรงเชดเคเอาว่ะเฮ้ยเกินไปดูดิแม่งด่าผมสยับเลยนะครับทุกคนด่าซะเสียหมาเลยนะครับบักปลอบคนนี้นี่ อันนี้มันก็ปักธงปลอมอยู่นั่นแหละนี่ปักธงใส่หน้าแม่งเลยนี่จัดไปหนึ่งทีนี่ปักธงใส่หน้ามันด้วยนี่เกินโอ้โหของปลอมหรือจะมาสู้ของจริงเกินไปผมบอกเลยเกินไปจริงๆแล้วก็ครับถ่ายแรงแกนไปหนึ่งดอกนี่ จัดไปครับทุกคนเฟี้ยวๆเอาว่ะมันด่าผมสยับเลยนะครับทุกคนแล้วก็ครับพิมพ์ไปก่อนครับขยะจัดไปครับผม แล้วก็ครับกดให้เอ้ยไม่ให้หัวใจดิโอ้โหเกือบให้หัวใจคนที่ด่าเราแล้วจริงๆเวอร์เกินมาปักตรงนี้ดีกว่าครับทุกคนรู้สึกว่าตรงนู้นมันจะแบบว่ายังไงไม่รู้ดิมันจะแบบวุ่นวายแปลกๆยังไงก็ไม่รู้นะครับทุกคนดูดิมัน act ใส่ผมสยับเลยนะครับทุกคนดูแม่งทำทรงครับแล้วก็ถ่ายแรงแกนไปหนึ่งดอกนี่ดูดิทุกคนมันทำอะไรของมันก็ไม่รู้ครับนี่กดตามแม่งเลยครับทุกคนจังหวะนี้เฮ้ยเท่นะท่าใหม่เนี่ยดูดินี่โยโย่นะครับทุกคนนี่เอาว่ะเฮ้ยเอฟเฟกต์โคตรเวอร์ผมบอกเลย เฮ้ยอย่างตึงอะทุกคนดูดิท่าใหม่เฮ้ยแม่งโคตรแจ่มอะเมื่อไหร่จะเข้ามาวะโอ้โหอยากได้ว่ะจริงๆอยากได้ว่ะแล้วก็ครับท่า XM8 ปาดหน้าไปหนึ่งทีเฟี้ยวๆมันขยะจังวะไอเนี่ยจริงๆโคตร toxic gaming ครับทุกคน เวอร์เกิน อยู่กับสกอยอีกเชดเคเอ้าก็เขาจะอยู่กับกูแล้วมึงทำไมหรอแล้วก็ครับพิมพ์ไปก่อนครับกูผู้ชายกู ผู้ชายครับ แล้วก็ครับพิมพ์ไปครับทุกคนต่อไปเลยครับผมไว้ไม่มีนี่ครับทุกคนจัดไปครับผมแล้วก็ครับพิมพ์ไปเลย รู้สึกว่ายังพิมพ์ไม่ได้เอาพิมพ์ได้แล้วนี่หว่าพิมพ์ไปเลยครับไว้ ไอ้คนไม่มีจัดไปครับผมเฟี้ยวๆแล้วก็ครับถ่ายแรงแกนสวนไปนี่นะครับผมแล้วก็ครับถ่ายสวนไปเอ้าออกนี้เฉยบักปลอบโอ้โหเกินไป ดูดิไม่มีใครเข้าข้างมันสักคนครับทุกคนเกินไปไปซะแล้วจริงๆครับทุกคนเกินไปผมบอกเลยโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องดีกว่าครับห้องนี้ครับเรามาเจอทั้ง Toxic Gaming แล้วก็มาเจอโปรเฉยครับทุกคนโอ้โหเกินไปนะครับโอเคครับทุกคนเปลี่ยนห้องกันปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในโซนแล้วนะครับห้องนี้ครับคนเยอะมากตอนนี้คนในห้อง19คนและก็รู้สึกว่าห้องนี้ครับจะมีแต่คนตึงๆนะครับทุกคนและก็รู้สึกว่าสาวๆห้องนี้ครับจะมีแต่แบบว่าบึ้มบั้มซัมเบ้นะครับทุกคนดูดิโอ้โหเกินไปนะครับรู้งี้นะครับเอาตัวผู้ชายมาเล่นนะครับทุกคนรู้ไรไม่เท่ารู้งี้จริงๆนะครับเดี๋ยวเรายืน act ตรงนี้ดีกว่าครับกด AK มังกรไปครับจัดไปหนึ่งทีเฟี้ยวๆนั่นแน่ตึงจัดครับทุกคนและก็ครับตามด้วยท่าสกาครับกดเลี้ยงท่าไปเลยนะครับทุกคน และก็ครับลูกซองมังกรครับผมอ้าวผิดครับทุกคนต้อง MP40 ก่อนนะครับไม่เป็นไรครับผมได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ครับ MP40 ไปหนึ่งทีเฟี้ยวๆรู้สึกว่าตอนนี้ครับจะมีน้องคนนึงครับแอบส่องผมอยู่นะครับทุกคนน้องคนนี้ครับดูชื่อน้องหน่อยครับน้องชื่ออะไรเนี่ยน้องนั่งเฉยอ่านไม่ออกครับทุกคน KLD อะไรก็ไม่รู้นะครับแล้วก็ครับท่า XM8 ไปหนึ่งทีแล้วก็แกล้งพิมพ์ไปดิเอาหนูเป็นเมียเปล่าเอาหนู เป็นเมียเปล่าฮ่าฮ่าฮ่าจัดไปครับผมเขาน่าจะไม่รู้นะครับว่าผมเป็นผู้ชายนะครับดูดิมาให้หัวใจผมอย่างเดียวเลยครับนั่นแน่เอาว่ะโดนเสน่ห์ไอ้ท็อกตกว่ะจริงๆนะครับผมเสน่ห์ผมมันแรงไงทุกคนของจริงอยู่แล้วแล้วก็ครับถามก่อนครับเอาไหมเอาไหมคะจัดไปครับผมส่งไปเลยอ้าวส่งไม่ไปครับทุกคนเชดเคเอาด้วยไอ้นี่มันร้ายครับทุกคนดูชื่อหน่อยครับชื่ออะไรเนี่ย ชื่อมดเหรอไม่มั่นใจครับแล้วก็ผู้ชายกล้ามทองคนนี้ครับชื่ออะไรเนี่ย Mastery เหรอไม่มั่นใจครับทุกคนอ่านไม่ถนัดนะครับแล้วก็ครับให้หัวใจไปแล้วก็แกล้งพิมพ์ไปดิรักนะคะจุ๊บจุ๊บรักนะคะ จุ๊บจุ๊บนะครับทุกคนจัดไปครับผมเฟี้ยวเฟี้ยวของจริงอยู่แล้วบอกเลยไอ้ท็อปอ่ะแล้วก็ครับให้หัวใจไปมาครับทุกคนเดี๋ยวเราปักธงแอคเลยดีกว่าครับมาครับ1 2 3
Eyes with a fire, like I may touch it. Still under pressure, I can't feel my body, my body may.
แล้วก็ครับถ่ายแรงแกนไปหนึ่งทีเฟี้ยวๆนั่นแน่เขาจะบอกรักผมคืนเป้าทุกคนผมขำว่าตอนเนี้ยมันเอาเฉยเลยครับทุกคนไอ้นี่มันร้ายนะครับทุกคนครับร้ายเกินร้ายกาจดักรอบนะครับน้องมุดใช่ไหมน่าจะชื่อมุดนะครับทุกคนแล้วก็ครับถามก่อนเอาไหมเอาไหมตกลง จัดไปครับผมเฟี้ยวเฟี้ยวเชดเคเอาว่ามีการแอคด้วยครับทุกคนแล้วก็กดท่าสกาตามเขาไปหนึ่งที ตึงเกินแล้วก็ครับพิมพ์ไปก่อนครับ หนูพร้อมนะคะจัดไปครับผมของจริงอยู่แล้วไอ้ท็อปอ่ะแล้วก็ครับให้หัวใจไปนี้นะครับทุกคนไอ้นี่มันร้ายกาจครับผมบอกเลยอย่าไปอยู่ใกล้มันนะมันชื่ออะไรนะชื่อมดใช่ไหมทุกคนน่าจะใช่นะครับแล้วอยู่แคนโอ้โหแคนเกินไปแคนอะไรของมันวะน่ะแล้วก็ครับถ่ายแรงแกนไปแล้วก็พิมพ์บอกก่อนครับ ผมเป็นผู้ชาย แล้วก็ครับส่งไปเลยไปครับทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องดีกว่าครับห้องนี้ครับรู้สึกว่าจะทำเด็กใจแตกนะครับทุกคนตอนนี้เขาด่าผมและตอนนี้ในใจนะครับทุกคนแล้วก็ครับให้หัวใจไปแล้วก็ครับปักธงไปปื้มเขาให้โอ้โหแม่ออกคลิปไปพุ่นนะโอ้โหทำรู้มากนะครับทุกคนไปครับทุกคนเปลี่ยนห้องกันปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในโซนแล้วนะครับห้องนี้ครับคนเยอะครับตอนนี้คนในห้อง16คนและก็รู้สึกว่าห้องนี้ครับจะไม่ค่อยตึงสักเท่าไหร่นะครับทุกคนเดี๋ยวเรายืนแอคตรงนี้ดีกว่าครับกด AK มังกรไปครับจัดไปหนึ่งทีเฟี้ยวๆและก็ผู้สาวด้านหลังครับชื่ออะไรเนี่ยดูชื่อน้องหน่อยนะครับไก่นาวเชดเคเอาว่ะและก็ผู้บ่าวคนนี้ครับชื่ออะไรเนี่ยจานนัดไปจีบสาวอยู่นะครับทุกคนแล้วก็คนนี้เข้ามาแอคใส่ผมด้วยครับกดท่าสกาไปครับจัดไปหนึ่งดอกอ้าวเขาวิ่งไปแล้วครับทุกคนเชดเคเอาว่ะคนนี้เขาก็มาด้วยครับแล้วก็ครับ MP40 ตามไปตามหรือเปล่าดูชื่อหน่อยชื่ออะไรเนี่ยขย่มไกด์เหรอเชดเอาเรื่องเกินชื่ออย่างเฟี้ยวและก็ครับลูกซองมังกรไปครับจัดไปหนึ่งทีนั่นแน่ตึงเกินและก็ครับท่าสกาไปอีกทีนึงครับผมจัดไปเฟี้ยวๆนี่นะครับผมไปตึงๆเลยนะครับทุกคนแล้วก็ตามด้วยท่า X8 ครับ นั่นแน่หล่อเท่เกินและก็น้องสาวคนนี้ครับบอกว่าผมมีปักธงจำได้ด้วยเชดเค ทำไมน้องเขารู้วะมาครับทุกคนเดี๋ยวเราปักธงแอคเลยดีกว่าครับมาครับ1 2 3
Winning, I might have to cut the net. Yeah, I'm shining bright, got me feeling like I'm next up.
แล้วก็ครับถ่ายแรงแกนไปหนึ่งทีนี่นะครับผมโอ้โหตึงเกินแล้วก็ย่อๆหน่อยจัดไปครับแล้วก็ให้หัวใจน้องไปลองแอดสาวดิสาวจะรับเพื่อนหรือเปล่าเขาไม่รู้นะครับว่าผมเป็นผู้ชายแล้วก็บอกไปดิ ผมเป็นผู้ชายนะอ้าวพิมพ์ผิดครับทุกคนโอ้โหหลอนเลยนะครับพิมพ์ใหม่ครับทุกคนเป็นผู้ชายนะจัดไปครับผมและก็ครับให้หัวใจไปนี่นะครับโอ้โหเฟี้ยวเกินแล้วก็ครับปักธงไปนี่รัวๆครับผมจัดไปรัวๆปึ้มแล้วก็ครับพิมพ์ใหม่ครับผม ผมผู้ชายฮ่าฮ่าฮ่าสงสัยเขาคิดว่าผมเป็นผู้หญิงนะครับทุกคนโอ้โหหลอนและตอนนี้ผมหลอนและก็ครับถ่ายแรงแกนไปนี่นะครับทุกคนโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องดีกว่าครับห้องนี้ครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคนไปครับทุกคนเปลี่ยนห้องกันปิ้ว จ้าเอ๋ทุกคนพี่มีโหมดใหม่มาแนะนำน้องๆด้วยนะครับสำหรับโหมดนี้ครับก็จะเป็นโหมดสัตว์เลี้ยงตัวกวนนะครับทุกคนสำหรับโหมดนี้ครับเล่นง่ายมากๆนะครับเราก็แค่พาสัตว์เลี้ยงของเรานะครับผ่านอุปสรรคภายในแมปไปให้ได้นะครับทุกคนและก็สำหรับโหมดนี้ครับสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับแต่ว่าต้องเล่นเป็นทีม4คนเท่านั้นนะครับทุกคนดูโอไม่ได้นะครับและก็สำหรับโหมดนี้ครับความยากในแต่ละด่านก็จะยิ่งเพิ่มไปด้วยนะครับและก็สำหรับโหมดนี้ครับจะเปิดให้เล่นถึงวันที่14นี้เท่านั้นนะครับก็รีบไปเล่นกันด้วยนะครับทุกคนและก็ครับเดี๋ยวเราไปรับชมความสนุกกันต่อดีกว่าครับไปเลยครับผม let's go ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในโซนแล้วนะครับห้องนี้ครับคนเยอะครับตอนนี้คนในห้อง15คนและก็รู้สึกว่าห้องนี้ครับจะไม่ค่อยตึงสักเท่าไหร่นะครับทุกคนแต่ว่าห้องนี้ครับมีแต่สาวบึ้มบั้มซัมเบ้นะครับดูดิโอ้โหอย่างแจ่มครับน้องสาวคนนี้ครับชื่ออะไรเนี่ยกล้ามทองครับโมนิทีจีเหรอน่าจะใช่นะครับเดี๋ยวเรายืนแอคตรงนี้ดีกว่าครับทุกคนกด AK มังกรไปครับจัดไป1ดอกแล้วก็ครับตามด้วยท่าสกาครับผมจัดไปแล้วก็มีน้องคนนี้ครับมาบอกว่าเจอตั้งแต่ตี 4แล้วก็ครับ MP40 ไป1ทีเฟี้ยวๆน้องสาวคนนี้ครับบึมบัมซัมเบ้ครับทุกคนมายืนแอคข้างผมด้วยนะครับแล้วก็ครับท่าลูกซองมังกรไปครับจัดไป1ทีนั่นแน่ตึงเกินนะครับแล้วก็ครับตามด้วยท่า XM8 ครับผมจัดไปตึงๆนะครับทุกคนปาดไปเลยครับผมเฟี้ยวเกิน แล้วก็ครับให้หัวใจไปหนึ่งทีนั่นแน่น่ารักจัดนะครับทุกคนตอนผมแต่งตัวผู้ชายนะครับไม่ค่อยมีสาวแบบว่าบึ้มบั้มซัมเบ้เลยนะครับทุกคนและก็ตอนผมแต่งตัวเป็นผู้หญิงนี่โอ้โหเจอทุกห้องนะครับเกินไปผมบอกเลยแล้วก็ครับปักธงไปหนึ่งทีเฟี้ยวๆปึ้มเข้าให้ครับผมแล้วก็ครับถ่ายแรงแกนไปนี่นะครับผมเฟี้ยวเกินแล้วก็ครับปาดไปด้วยท่า XM8 หนึ่งทีนี่นะครับผมตึงจัดครับผมบอกเลยเราแอดสาวดิสาวรับหรือเปล่านะครับแล้วก็ลองไปแกล้งถามดิทุกคนจัดไปเอาผมเป็นผัวเปล่าจัดไปครับผมเอาผมเป็นผัวเปล่าเอ้าพิมพ์ผิดครับทุกคนเอาผม เป็นผัวเปล่าจัดไปครับทุกคนเฟี้ยวๆโอ้โหของจริงอยู่แล้วบอกเลยแต่งตัวผู้หญิงก็ไม่เว้นนะครับบักท็อป แล้วก็ให้หัวใจน้องไปหนึ่งทีนี่นะครับทุกคนโอ้โหแม่น้องบอกว่าอะไรนะมาแล้วมุดปักได้ไหมอ่ะได้ครับผมแม่กับผู้สาวท็อปจัดให้บอกเลยได้หมดได้หมดนี่จัดไปบึ้มบึ้มนะครับทุกคนนี่นะครับผมบึ้มบั้มซัมเบ้กันเลยทีเดียวเชียวผมบอกเลยอย่างแจ่มครับทุกคนแล้วก็ถ่ายแรงแกนไปหนึ่งที ตึงเกิน แล้วก็ไอเคมังกรตามไปครับผม โอเคครับทุกคนก็สำหรับ EP นี้ครับ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับทุกคนครับ ถ้าชอบครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ โอเคครับทุกคนก็สำหรับ EP นี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับ และก็ครับสำหรับ EP หน้าครับ อยากให้พี่ทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลย เดี๋ยวพี่จัดให้นะครับผม และก็ครับสำหรับ EP นี้ครับบ๊ายบายครับทุกคน รักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้ว